สวัสดีครับ มาตกชะโดครับ บ่ายโมง ลงเบ็ดบ่ายโมงตรงพอดีครับ ไอ้เบ็ดสองหลังครับ เดี๋ยวผมไทยเบิ้งหมายที่ผมมาเบิ้งไว้เมื่อวานนี่ครับ นี่ครับ เบ็ดสองหลังตีไว้แล้วครับอ้อยไว้แล้ว เลือดหมูใส่อกไก่แซ่เลือดหมูนะครับ หมายนี่ครับหมายคู่สันเขื่อนนี่ ลงมานี่ ลุ้นกันครับ ว่ามันสิกินหรือบ่กินครับผม ครับผ่านไปสามสิบนาทีแล้วนะครับยังเงียบอยู่เนาะครับ ผมอยู่ไทยเบิ้งน้องบอด ผู้ถึงต้นไม้ฟังผมครับ ซูมมือสิเห็นบ่ โอ้ยมืด ไม่เห็น นี่อยู่ต้นไม้นี่ครับ นี่หมองนิ้วผมนี่ ยังได้หันละ มันมืดแนมไปมันมืด
กอหากอหากอหา
เอาเลย
คือมืดเถอะวะเห็นบ่บุ
อยู่วัดอยู่
อยู่วะ
อยู่ อยู่หยังอยู่ต่อ อุ้ย
มันตึกตึกตึกบ่
อุ้ยมันหลุดบ่ มันคลายบ่วะ
แม่บุญนี่
อุ้ยอยู่อยู่อยู่วัดอยู่อยู่ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เชเชบุญครับ เดี๋ยวเดี๋ยว วัดเลยวัดเลย
มาแล้วมาเดี๋ยว ลงแล้วแต่มันอยู่ โทรศัพท์มันหอนมันไทยบ่ได้พุ่นฟ้องขึ้นเลยครับ มันอยู่อยู่ดอกหน้าวันแห้งอยู่ มันบ่มามันอยู่พุ่น ยกขามไปหนีได้บ่มันค้าไหมวะ อู้ครับพุ่นฟ้องอยู่พุ่น
หลุดไปปะ
มันน่าปล่อยเอ็นมันไปอยู่ที่บอดบางหันลองไปเบิ่ง นี่ครับฟ้องอยู่พี่พี่มันลากมาพี่ โอ้โทรศัพท์แม่นอนสะลึงพี่ อยู่บ่บุ เดี๋ยวหาวิธีเอาขึ้นก่อนครับที่ให้เบิ่งนะครับ ครับเอาบ่อยู่
ใช้เป็นขุยเดี๋ยวนี้
เอ้ยเองแค่ยี่สิบปอนด์นึง คิดว่ามันสิบ่ตัวใหญ่ วายุมันวนตั้งหลายรอบ มาวนขึ้นพุดพุดพุดแถวนี้ล่ะ โอ้โอเคครับเสียดายเสียดายครับ นั่งเว้ากันนะครับบางหันลอยกินตอนไหนวุลากจนไปหอดพุ่นแล้วครับ บานี่ วัดไปถือไม้ครับมันมีแต่ต่อสันสันมันลากไปหุ่นสิมีสิทธิ์ได้อยู่ครับ อันนี้มันลากเขามันหนีลากอ้อมไปนี่ มีแต่ต่อครับนั่น บัดนี้มันไปมุดต่ออยู่หมองหัน บ่ได้ซ้ำครับเห็นขาดครับ ยังหลังหนึ่งครับเดี๋ยวดูน้ำกันต่อไปจักหน่อยกันครับผม สันลากไปตรงตรงกันเนาะมีสิทธิ์อยู่ วัดแล้วดึงกลับขึ้นมาเลย
ปลาต้น ต้นเอียงต้นอัน นี่
ครับผม สี่โมงครึ่งแล้วครับ จะได้เก็บเบ็ดกลับนะครับ ยังดีครับหูว่ามีตัวครับมันยังกินให้อยู่แต่ว่าวัดบ่ติดครับเข่าต่อมันขาดนะครับ ถึง เห็นเขากับผสมประกอบมันไหนครับเดี๋ยวงวดหน้า สิซื้อสาย พี อี ตักสี่สิบหรือห้าสิบปอนด์ครับมาใส่ จังมันจังสีอยู่ครับ สายเอ็นนี่บ่อยู่ครับของนี้นิดหน่อยก็ขาดแล้วครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ซิซ้ำนี้นะครับเว้าลิ้นรัวหรอ <laughs> ก็ขอให้ลำลำรวยๆสุขุสุขคนครับสุขโชคมันๆครับผมสวัสดีครับน้องเอาน้องบัตรสวัสดีนะ
สวัสดีครับ
ครับ